สวัสดีครับ เอฟ ซี Channel เพชรยนต์ทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่สำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ เจอผมนะครับไม่ต้องคิดเป็นอื่นนะครับ มีรถเข้ามานำเสนออย่างแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับ คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะ เราเพิ่งล้างทำความสะอาดเมื่อกี้นี่เองนะฮะคันนี้จะเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดแปด G Double Cab Prerunner ปี สองพันสิบเจ็ด ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Revo สองจุดแปด จี ตัวท็อปคันนี้นะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับสำหรับ Revo คันนี้สเปคนี้ก็ติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างได้เลยนะสามเบอร์ข้างล่างนะครับผมจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ เรามีไฟแนนซ์เรามีลิสซิ่งรองรับเป็นสิบเลยนะครับผมนะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูตัวรถนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรถเข้าใหม่จากทางเพชรยนต์นะอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับ เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าเป็นตัวท็อป จะได้ตัวไฟมาแล้ว ไฟคันนี้นะครับ เป็นโคมเดิมติดรถมา เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime นะครับ คือโคมไฟเนี่ยคือโคมไฟเดิมติดรถมาอย่างแน่นอนนะ สวยเลยนะครับ คือไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ไฟทั้งสองข้างก็ยืนเขาเรียกว่ารายละเอียดสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ ไม่มีแตก ไม่มีไอน้ำนะ ไม่มีไอน้ำเกาะไม่เหลืองไม่หมอง แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้นะครับ กันชนเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็ทะเบียนนะครับ หกกไก่ชอชิงห้าสามห้าศูนย์นะครับ สนใจคันนี้ก็จำเลขทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็โทรเข้ามานะ <coughs> ขออภัย อ่ามาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถเนี่ยนะครับ ตัวล้อนะครับ ช่วงล่างนะครับ สวยเลยก็คือไม่มีสนิม ไม่มีเขาเรียกว่าจมน้ำเนี่ยไม่มีนะฮะรายละเอียดตัวโช้คเดิมน็อตเดิมนะครับ แล้วก็ได้ล้อแม็กอัลลอยติดรถมานะครับ จากโรงงานนะ แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ยางนี้จะเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะ รถปี สิบเจ็ด ยางปี สิบเก้า ก็ถือว่ายังใช้ได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับผมนะ แล้วก็คันนี้จะให้ดิสเบรกคู่หน้ามานะครับ นี่นะฮะ รายละเอียดเป็นตัวรุ่น สองจุดแปด นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะ <coughs> อ่านี่ เรามาดูรายละเอียดภายใน นะครับ ภายในคันนี้บอกเลยว่าสวยมาก นะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับเนี่ยมีจอ touch screen แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสีเอ่อ มันจะออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย นะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยมันจะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะ เนี่ยพวกโครงสร้าง ตัวรถต่างๆนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอน นะ กระจกก็เป็นออโต้ทุกบานด้วย จะเป็นออโต้ทุกบานแล้วก็กระจกก็จะเป็น part เดิม นะเห็นไหม part เดิมจากโรงงานนะครับ อ่ามาดูด้านหลังนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งแล้วกันนะ ด้านหลังนะเบาะนั่งสบายนะครับคือรายละเอียดตัวเบาะคันนี้ไม่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรมากมายเลยนะครับเนี่ย เบาะสภาพสวยนะครับมี ISOFIX ให้ด้วยแล้วก็มีแอร์เนี่ยมีแอร์ นะมองเห็นไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยวเปิดให้เผื่อจะมองไม่เห็นหน้าผม นะนี่มีแอร์ด้านหลังรายละเอียดตัวเบาะอะไรนี่คือสวยงามนะครับเพดงเพดานนี่คือบอกเลยว่า ริ้วรอยน้อย นะครับ รายละเอียดสวยนะภายในกว้างน่าใช้นะครับพวกโครงสร้างอะไรต่างๆนี่ก็คือบอกเลยว่าเดิม นะเห็นไหม รายละเอียดดีนะครับเนี่ยพวกอุปกรณ์ที่ติดรถมาก็ใช้งานได้ปกตินะมีที่จับขึ้นลงให้ด้วย นะครับ อ่ามาดูกันต่อ คันนี้นะครับ มีแคลรี่บอย ติดแคลรี่บอยมาให้นะครับลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมเลยนะอันนึงเนี่ยก็หลายตังค์แล้วแต่มีติดรถมานะครับก็ จะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่ ต้องการหลังคาไว้บรรทุกของอะไรพวกนี้เนาะหน้าฝนนะครับอย่างเรารีวิวอยู่ตอนนี้ฝนก็ตก นะครับ <coughs> ขออภัยรอบที่สาม ดูอย่างตัวแชสซีตัวรถนะครับ อันนี้คือรายละเอียดเดิมโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีการตัดต่อตัวถังอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ล้อแม็กยางอะไรนี่ก็คือสเปคเดียวกันหมดเลย นะ ตรงนี้ก็เป็นคราบเลอะนะครับนิดหน่อยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อ่าไอตัวหลังคาเนี่ยมันเป็นของสามมิตรนะฮะ มันติดของสามมิตรมาอันนี้ นะ แล้วก็ไฟท้าย เดิมนะครับเป็นหลอดไส้ไม่มีแตกไม่มีร้าว นะพวกรายละเอียดตัวกันชนฝาท้ายนี่ก็คือเดิมหมด มีกล้องมองหลังนะครับ รายละเอียดตัวหนังสือก็อยู่ครบเลยนะครับไฟท้ายด้านขวาก็ไม่มีแตก นะ ไม่มีแตกไม่มีร้าว ก็รายละเอียดด้านท้ายนะครับก็ถือว่ารายละเอียดเดิมนะครับติดรถมานะฮะดูอย่างนี่นี่ดูช่วงล่าง ช่วงล่างเดิมนะครับมียางอะไหล่ให้ด้วย นะตรงนี้ก็คือยางอะไหล่พร้อมใช้งานนะครับช่วงล่างเดิมคือ พูดง่ายๆออกรถไปคือใช้งานลุยกันยาวๆนะครับสำหรับเพชรยนต์ของเราเราการันตีตัวรถให้เลย พวกตัวโครงสร้างนะครับเราการันตีเราคัดเกรด เอ มานะ อ่ามาดูรายละเอียดกันต่อนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดด้านขวา สีเดิมแน่นอนนะครับ นะ เนี่ยเดินเดินเคาะได้เลยนะสีเดิมบางแน่นอนนะครับผมล้อแม็กลายเดียวแชสซีรถเหมือนกันนะครับไม่มีสนิมไม่มีการจอดจมน้ำแช่น้ำไม่มี นะแล้วก็ อย่างตัว รายละเอียดต่อมาก็จะเป็นพวกตัวช่องว่างระหว่างตัวกระบะท้ายกับห้องโดยสารนะครับจะเห็นเลยว่าไม่มีรอยสาดสีนะเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้เลย นะครับอันนี้คือรายละเอียดเดิมติดรถจากโรงงานมานะ อ่ะ ด้านขวาเหมือนกันนะครับตัวเบาะและรายละเอียดตัวรถภายในนะครับฝั่งนี้ก็คือสมบูรณ์มากนะครับไม่มีรอยอ่าขีดข่วน แตกหักของพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ไม่มีนะอย่างมือเปิดตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับ ก็คือรายละเอียดเดิม นะโครงสร้างเสาบีด้านขวาก็เดิมอีกเช่นกันนะครับน็อตไม่มีไขไม่มีขยับ นะภายในเบาะสวย นี่ ในส่วนของฝั่งคนขับนะครับอ่า นี่ เดี๋ยวเริ่มจากตัวประตูก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าคือรายละเอียดประตูตรงนี้ก็ไม่มีริ้วรอยเหมือนกันนะครับตรงที่จับเปิดประตูตรงนี้ที่พักแขนก็จะเป็นหนังนะครับเป็นบูหนังมานะฮะมีแดชบอร์ดควบคุมกระจกเป็นพับปรับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ กระจกออโต้ใช้งานได้ปกติเลยใช้งานได้ทุกบานเลยกดให้ดูใช้งานได้ทุกบาน นะครับใช้งานได้ปกติแล้วก็ อันนี้ก็พับปรับไฟฟ้านะในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับเนี่ยพับปรับไฟฟ้า ปรับองศาได้นะนี่นี่นี่เดี๋ยวดูนะเนี่ยปรับองศาได้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับไม่มีชำรุดนะครับอุปกรณ์ นะ อ่า สวยนี่เป็นออโต้ทุกบานเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับเรานำเพจตัวรถไปเช็คประวัติกับศูนย์ได้เลยผมให้ไปเลย นะครับถ้าข้องใจเรื่องเลขไมล์ นะแล้วก็ตัวพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับหุ้มหนังสามก้าน นะมีตัว cruise control มาให้แล้วอยู่ตรงนี้ จะเห็น cruise control อยู่ นะครับรายละเอียดพวงมาลัยก็คือสมบูรณ์ไม่มีหนังไม่มีไม่มีปริไม่มีรอยแหกนะฮะไม่มีถลอกนะครับแล้วก็พวกตัวหนังสือบริเวณตัวพวงมาลัยก็ไม่มีถลอกเช่นกันนะครับ ใช้งานได้ปกติอย่างจอนะครับนี่ เอฟ เอ็ม เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเสียงเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ดู เห็นไหม ใช้งานได้ปกตินะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็พวกโหมดฟังก์ชันพื้นฐาน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ก็เชื่อมต่อได้หมดเช่นกันนะ และที่สำคัญมีกล้องมองหลัง ก็ใช้งานได้ปกตินะครับในส่วนนี้ นะอ่าได้เป็น Air Auto นะครับ มีโหมด Air Off แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลมาให้ด้วยตรงนี้ นะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นมี Eco Mode Power Mode นะครับ ไฟส่องแผนที่นะครับ แสงสีเหลือง ที่บังแดดใช้งานได้ปกติ นะ Airbag เจ็ดใบนะครับ คันนี้ตัวท็อป ด้วยนะครับผมอ่านะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ ก็ต้องต้องบอกก่อนต้องขออภัยนิดนึงตอนที่รีวิวอยู่ฝนมันตก นะครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรีวิวนะฮะเพราะว่า เราอยากให้ลูกค้าได้เห็นรถที่เข้ามาใหม่อย่างไวอย่างเร็วที่สุดนะครับ อ่ะ นี่เลยห้องเครื่องพอเปิดเข้ามานะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะสำหรับตัวเครื่อง สองจุดแปด นะครับ รายละเอียดเดิมนะหม้อน้ำอะไรต่างๆนะครับผมคือพวกอุปกรณ์ ภายในห้องเครื่องนะฮะก็คือถือว่า มันไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับ พวกแต้มสีต่างๆจากโรงงานก็ยังเห็นได้ชัดเจนนะครับ แบตเตอรี่ ก็ยังใหม่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะ อันนี้ก็คืออยู่ในระดับไฟเต็มนะอันนี้ผมส่องแล้ว นะครับ แล้วก็ตัวแบตเอ้ยตัวเพจ แผ่นเพจนะครับ คันนี้ สองจุดแปด ก็จะเป็น หนึ่ง จี ดี นะครับ หนึ่ง จี ดี แล้วก็ตัวเพจมอกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อย่างฝากระโปรงนะครับ ด้านหน้าซ้ายดูเลยนะครับว่าน็อตมันไม่มีไขไม่มีรอยขยับนะ ไม่มีรอยกระเทาะของตัวสีเวลาโดนประแจอะไรเงี้ยนะไม่มีนะครับคานหน้ารูน็อตเดิม นะครับ ตัว L มองเห็นชัดเจนตรงนี้ นะครับนะไล่ไปรายละเอียดรูน็อตต่างๆ นี้ตัว R ก็มองเห็นชัดเจนนะครับ อ่านะเนี่ยคานหน้าเดิม ฝากระโปรงก็รายละเอียดตัวน็อตก็คือน็อตเดิมอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวปั๊มโตโยต้านะครับ ที่ฝากระโปรง อันนี้เราก็จะมองเห็นนะเป็น part เดิมติดรถมานะครับ ในส่วนของพวกตัวขอบสันฝากระโปรงนะครับ ลูบไปนี่คือสีไม่มีกระเทาะ นะครับ ตรงนี้นะแล้วก็เม็ดอาร์คสติกเกอร์ต่างๆ นี่ก็คือติดอยู่ครบชัดเจนเลย คือทั้งคันคันนี้นะครับ รถเดิมจากโรงงาน นะครับ อ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะครับ สองจุดแปด จี สี่ ประตูนะครับ เป็นตัวยกสูง Prerunner ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไมล์แสนสี่ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับคันนี้ ใครที่หาอยู่นะครับ ต้องการรถคันนี้ไปใช้งานให้รีบเลยนะครับ อย่าช้าติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ขึ้นเบอร์ให้ด้านล่าง สาม เบอร์ ติดต่อเข้ามา เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์สำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใด ยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับ วันนี้ขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ